แค่ได้ยินเสียง แล้วคุณจะหลงรักเมืองพิชัย วันนี้จะพามาวาดภาพในมุมมองแบบ Night Sketch ครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้อยู่บริเวณริมแม่น้ำน่าน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ และวันนี้เป็นวันที่มีถนนคนเดินของเมืองพิ
ใช่
ชัย
ที่สำคัญมองไม่เห็นสีครับอาจารย์
แต่ด้วยความสนุกของการสเก็ต อาจารย์อัศนีก็เลยชวนผมมาวันนี้ เพื่อมาฝึกเขียนภาพ Night Sketch และก็พลาดไม่ได้กับเมนูมื้อเย็น ที่มีหมูจุ่มร้อนๆ น้ำจิ้มสามรส รอเราอยู่ด้านหน้า แน่นอนครับว่า บรรยากาศการเขียนรูปก็โอเคนะ แต่กลิ่นของเธอนั้นเย้ายวนใจเหลือเกิน
ได้แล้วครับ
ทานได้แล้วนะ หอมฉุยเลย รสชาติกำลังดีเลย
อร่อยครับอาจารย์มาร้านนี้แล้วแบบไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ครับไม่ผิดหวังครับ เพราะลูกค้าทุกคนที่มานี่ผมแบบ ต้องร้านนี้เลยครับ ไว้ใจได้
ผมเลือกอาวุธที่จะใช้การสเก็ตในแผ่นโปสการ์ดครับ ส่วนอาจารย์อัศนีเลือกใช้ สมุดสเก็ต กับกระดาษสาที่สั่งทำขึ้นมาพิเศษ แล้ววาดทั้งอาหาร และบรรยากาศของ Night Market ตลาดกลางคืนที่เราเรียกว่าถนนคนเดิน ของเมืองพิชัยบริเวณ ริมแม่น้ำน่านครับ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของงานสเก็ต ที่ผมออกสเก็ตไปหลายๆที่ครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะพาไปสเก็ตอะไรอีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ กับเก่งกินเก่งเที่ยว อย่าพลาดนะครับ